เหลือเยอะแยะเลย
หัวใจ
ยังไม่ได้ครึ่งเลยอันเนี้ยมันเยอะมันข้นมันไม่ยอมกินไม่เหมือนนั้นมันกินแบบรึบเข้าไปเลยอันนี้แตะแตะไงอ่ะน้องพิมปีนี่มันว่าโผล่จะเอ๋ตรงนี้ไงแล้วเดี๋ยวแม่ป้อนให้
มาแล้วไป ไปเลยอ้าว
อ่าเร็วนี่นี่นี่พิมพ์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 มารูนี้รูนี้จ้าเอ๋
พิม
จะนั่งตรงนี้จะนั่งตรงนี้
ที่แม่ก่อนอ่ะน้ำหวานไง
อ่ะงั้นพี่จะน่ากินแล้วนะพี่จะน่าจะกินอ่ะ
อ้าวอ่ะน้องพิมพ์ด้วยอ่ะน้องพิมพ์ด้วย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมด มันไม่ไม่อร่อยเร็วเร็วเร็วไม่งั้น
โอ้ย เอาเก็บไว้ให้อีป้อมด้วยนะ
แม่ให้แม่ให้พี่จะน่ากินหมดนะลูกเร็วเร็วเข้า
ไปเลย ด้วยไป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 กินไป ไปเล่นไปเล่นกันไปเล่นกันแล้วก็ไปโชว์ให้เรา
อากิมนี่
น้องพิม
นี่ค่ะ
น้องพิมอยู่ไหน
จ้าเอ๋ หายไม่อยู่ในป่าแล้วเว้ย
ฮะ
อ่ะเราก็ไม่ข้างในมันมีหลักการด้วยนะ
เอ๊ะ อุ้ยหัวโป๊เลยป้าเจ็บไหมลูก
จ้าเอ๋
เจ็บไหมลูกออกมาเร็วออกมาเร็วมา
ฮ่าฮ่า
หัวโป๊เลยอ่ะ
กูเล่นกันหรออากิมกูเล่นกับใครที่คนมีอะไร อากิมลองใหม่
เงินค่ะลูกอ่ะน้องพิมมาจะเอกกับแม่ดีกว่าเร็วเอายัง เอ๊ะ นี่นี่นี่ จ้าเอ๋ ไม่รู้เลยพิมน้องพิมอะเด้อ อะเด้ออะเด้อนี่นี่นี่ พิม ไม่เอา จะเล่นไม่ลื่นเหรอ จะเอกก่อนเถอะนะให้เขาเล่นไม่ลื่นก่อนได้ไหมอ่ะเล่นไม่ลื่นอ่ะปีนแผลพี่จันหน้าปีนแผลพี่จันหน้าแล้ว
เดินไล่เลยคนเดียวกัน
ทำไมอ่ะอ่ะเร็วๆน้องพิมมานี่ลื่นลงมาเร็วเร็ว คู่ของยัง อ่ะประกาศประกาศตรงนี้ประกาศโปรดทราบให้ป๊าป๊าดูโปรดทราบ ประกาศจากกองอำนวยการเร็ว ฮัลโหลฮัลโหลเร็ว หน้า เรียกพี่เจน่าเหรอเรียกพี่เจน่าเจน่านอนแล้วลูก นอน นอนแล้ว
แม่โกเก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 
เขาเห็นพี่เจน่าไปเขียนกระดานบอกกอไก่กอไก่ เขียนหนังสือปุ๊บกอไก่เสร็จแล้วลงมาลงมาเร็ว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 แม่จับให้แม่จับให้หนึ่งสองสาม
อากิมดูซิว่า
ว้า ว
ว่าใครอยู่ข้างหลังอากิมอ่ะ
โอ้กอไก่นี่นา ใช่ไหมลูก ไม่จับลูกไม่จับลูกช็อกได้นะเดี๋ยวน้องพีต้องเข้าปากอะลูก